หนึ่งกรกฎาคมวันนี้นะฮะท่านผู้ชมครับเป็นวันรณรงค์ในการตรวจหาเชื้อ HIV กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขบอกว่าการตรวจเชื้อ HIV ตรวจฟรีตรวจเร็วรักษาเร็วและรักษาฟรีแล้วถามว่าแล้วเราไปตรวจเชื้อ HIV เนี่ยตรวจเพื่ออะไรเพราะหลายคนบอกไปตรวจทำไมอ่ะ ตรวจแล้วเจอตรวจแล้วเจอ <laughs> แต่เขาบอกว่าตรวจเถอะ ตรวจแล้วจะได้รู้ว่าติดเชื้อ HIV ไหม เพราะถ้าติดและตรวจเจอเร็วมันก็จะลดโอกาสแพร่เชื้อไปยังคนอื่นสิ่งสำคัญใครที่ควรตรวจอย่างแรกเลย ไม่ใช้ถุงยางทุกครั้ง นะครับผู้ชายหลั่นล้านะครับแต่บางคนบอกเอ๊ะ แล้วเราก็มีเพศสัมพันธ์กับภรรยากับแฟนเราเนี่ยคนเดียวเนี่ยแล้วเราไม่ใช้ เขาก็บอกได้แต่ลองคิดดูว่าหนึ่ง ถ้าคุณไม่รู้ว่าคู่นอนของคุณนี่มีประสบการณ์ทางเพศอย่างไร เขาอาจจะไปเคยมีคนนู้นคนนี้อะไรต่างๆหรือว่าโลดโผนโจรทะยาน ก่อนหน้านี้หรือถ้าไม่มั่นใจคู่นอนว่าเขามีเราคนเดียวหรือเปล่าเขาอาจจะมีกิ๊กมีก๊ก อย่างนี้ไม่มั่นใจอันนี้ก็ควรจะตรวจกรณีผู้ชายที่ยังมีเซ็กได้ นั่นหมายความว่ายังมีโอกาสที่จะไปมีเพศสัมพันธ์เนี่ย แล้วอาจจะไม่ได้ป้องกันก็ควรไปตรวจได้แต่กรณีที่ นกเขาไม่ขัน ตื่นเช้ามาก็คอหักทั้งวันอย่างนี้ก็ไม่ต้องตรวจแล้ว <laughs> นี่โอกาสที่จะไปรับเชื้อแพร่เชื้อนี่ไม่มีแล้วเพราะมีเซ็กไม่ได้แล้วและกรณีใช้เข็มฉีดยาเรื่องยาเสพติดที่สำคัญเขาบอกแล้วควรจะไปตรวจเมื่อไหร่ดี เขาให้นับจากพฤติกรรมเสี่ยงในช่วงวันแรกจนถึงวันที่สิบเอ็ดหลังมีพฤติกรรมเสี่ยงนะเขาบอกตรวจยังไงก็ไม่เจอเชื้อมันยังน้อยอยู่ รอก่อนสักสองอาทิตย์ สิบสี่วันจะเริ่มพบเชื้อแล้ว แต่ถ้าจะให้ดีนะรอเดือนหนึ่งเลยสามสิบวันอันนี้พบแน่เพราะเชื้อนี่จะแบบพลุ่งพล่านแล้วอยู่ในร่างกายเชื้อ HIV นะอย่างที่บอกครับรณรงค์ในการมาตรวจเชื้อ HIV ตรวจฟรีปีละสองครั้งนะ ขอให้มีสัญชาติไทย ตรวจได้ทุกโรงพยาบาลเลยภายใต้หลักประกันสุขภาพแห่งชาติจะบัตรทองจะข้าราชการ จะประกันสังคม ตรวจได้ตรวจฟรีปีละสองครั้งรู้ผลวันเดียวรู้เรื่องเลยถ้าผลเป็นลบโอ้โห ลิงโลดดีใจเลยกลับไปก็บอกว่าพยายามใช้ถุงยางทุกครั้ง เว้นแต่มั่นใจคู่นอนของเรา คนที่แบบ สามีเดียวภรรยาเดียวอันนี้ไม่ค่อยมีปัญหาหรอกนะท่านผู้ชมครับหรือรับประทานยา พี อาร์ อี พี อันนี้คือพฤติกรรมเสี่ยง ทานยาตัวนี้ป้องกันเรื่องการรับเชื้อ HIV ได้นะครับและตรวจ HIV สม่ำเสมอแต่ถ้าเกิดว่าตรวจแล้วผลเป็นบวก แสดงว่ามีเชื้อ HIV แล้ว คนคนนั้นก็ต้องทานยา เอ อาร์ วี ยาต้านรีโทรไวรัสมันจะกดเชื้อไวรัส ให้มีในปริมาณในร่างกายที่น้อย จนไม่สามารถที่จะแพร่เชื้อไปยังคนอื่นได้ถ้าตรวจว่ามีเชื้อ HIV ผลบวกก็ต้องชวนคู่ของเรามาตรวจด้วย นี่แหละครับการรักษากินยาต้านไวรัสอย่างที่บอกครับกินยาต้านไวรัสกดไวรัสไว้ นะครับเชื้อ HIV ไว้ให้มันมีในร่างกายที่น้อยที่สุดและต้องทานตรงเวลาสม่ำเสมอสุขภาพร่างกายก็แข็งแรงได้สามารถที่จะวางแผนตั้งครรภ์โดยวิธีธรรมชาติได้นะสุภาพสตรีที่ติดเชื้อ HIV เนี่ยสามารถที่จะมีเพศสัมพันธ์กับคู่รักและตั้งท้องตั้งครรภ์ได้เลยภายใต้การแนะนำของแพทย์นะภายใต้การจ่ายยาของแพทย์ด้วย โดยวิธีธรรมชาติด้วยนะการติดเชื้อ HIV เนี่ย กับเอดส์เนี่ยต่างกันยังไง เชื้อ HIV เนี่ยเป็นเชื้อไวรัส ที่มันจะมาทำลายภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราให้บกพร่องเพราะฉะนั้น นะครับคนที่บอกติดเชื้อ HIV ติดเชื้อ HIV ก็คือคนที่รับเชื้อ HIV เข้าไปในร่างกายแล้วจะมีสามระยะ ระยะแรกก็คือระยะเฉียบพลันหลังจากนั้นก็จะเข้าสู่ระยะเขาเรียกว่าระยะสงบทางคลินิก ระยะนี้สามารถกินเวลาได้เป็น สิบถึงยี่สิบ ปีเลย นะครับถ้าเราทานยากดเชื้อไวรัสไว้ เราดูแลรักษาสุขภาพดีแต่ถ้าไม่ทานยาไม่ดูแลตนเองให้ดี มันก็จะไปสู่ระยะสุดท้ายเรียกว่าระยะเอดส์นี่แหละครับท่านผู้ชม กลายเป็นโรคเอดส์ ระยะนี้ก็คือภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยถูกทำลายโดยเชื้อ HIV จนมีโรคแทรกซ้อนโรคทางเดินหายใจวัณโรคอะไรต่างๆและเราก็จะเสียชีวิตด้วยโรคแทรกซ้อนเหล่านี้ เห็นไหมครับเพราะฉะนั้น คนติดเชื้อ HIV ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นโรคเอดส์ทุกคน เพราะถ้าติดเชื้อ HIV แล้วดูแลร่างกายดีทานยาสม่ำเสมอตรงเวลากดเชื้อไวรัสไว้ มันก็จะอยู่ในระยะนี้ตลอดไป